สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนาพฤษภในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเศรษฐกิจตกต่ำและโรคระบาดนะครับ ก็จะลดค่าครูแล้วก็ค่าทำนายดวงลงให้นะครับ ใครสนใจสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลย ซึ่งเป็นช่วง กลางปีพอดีนะครับ และจะมีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด หก ดวงครับ ค่อนข้างมากพอสมควร และมีดาวพุธนั้นย้ายราศีสองรอบ เนื่องจากดาวพุธนั้นโคจรไวนั่นเองนะครับ ในเดือนนี้จะมีการโคจรย้ายราศีดวงแรกคือดาวพุธนะครับ เข้าสู่ราศีเมถุนได้ตำแหน่งเกษตร ดวงที่สองคือดาวเกตเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับ ดาวอาทิตย์ดวงที่สามเข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งมหาจักร ดาวอังคารกับดาวศุกร์ย้ายราศีพร้อมกันครับ ดวงที่สี่และดวงที่ห้าในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสี่ ในราศีสิงห์ และดาวพุธย้ายราศีนะครับ ดวงสุดท้ายวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสี่ ตามจริงย้ายราศีพร้อมกันสามดวงนะ และแต่ดาวพุธเนี่ยย้ายราศีลังท้ายเขาเสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วรอบสองนะครับ ในราศีกรกฎนั่นเอง ทีนี้ เรามาเริ่มต้นนะครับด้วย การพยากรณ์ดาวประจำราศี ของคุณนะครับ ก็คือดาววาสนานั่นเองดาวศุกร์ ในช่วงแรกนะครับ จะโคจร หนึ่งถึงสิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ ในราศีกรกฎได้ตำแหน่ง ราชาโชคนะครับ ในภพเรือนสหัชชะนะครับ ตนุสหัชชะหมายถึงตัวเราจะเข้าสังคมนะครับ แล้ว หรือปฏิสัมพันธ์กับสังคม มีคนสังคมวิ่งเข้ามาหานะครับ แต่ต้องระมัดระวังเพราะช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาดนั่นเองนะครับ ทำให้เราจะต้องมีการป้องกันตัวเองให้ดีด้วยการปิดหน้ากากอนามัยด้วยการ ล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ หรือไม่ก็ล้างมือฟอกสบู่บ่อยๆ นั่นเอง แล้วก็ social distancing หรือการอยู่ไกลกันหน่อยนะครับ ในลักษณะของการเว้นระยะห่างนั่นเอง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรานั้นติดเชื้อได้ง่าย เพราะว่าถ้าเป็นปกติถือว่าดีมาก แต่ช่วงนี้ไม่ใช่นะครับ ถือว่าผลดีอาจจะกลับตาลปัตรได้ และอีกอย่างหนึ่งคือดาวราหูกุมลักษ์เนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่มันมืดมัว สิ่งที่มันเป็นเงาที่มันมองไม่เห็นไม่ชัดเจนเนี่ยกุมตัวอยู่ มันแปลว่าการที่เราจะติดเชื้อเนี่ยได้ง่ายโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังให้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะมาจากภพกรรมะหมายถึงการกระทำ หมายถึงสิ่งใดๆก็ตามที่เราทำ แล้วเราดาวประจำตัวไปตกสังคม แปลว่าการกระทำในสังคมใดๆก็ตาม ไม่ว่าเราจะไปเจอ เราจะไปซื้อของ เราจะไปปฏิสัมพันธ์ เราจะไปพูดคุย ไปเจรจา ไป ติดต่ออะไรก็ตาม เหล่านี้จะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาโดยที่เราไม่คาดคิด เพราะดาวราหูคือการบังกันของดวงดาวนั่นเองนะครับ มันเป็นเงา มันหมายความว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นโดย เบื้องหลังโดยที่เราไม่รู้ตัวแบบนี้ครับมันเป็นเขาเรียกว่าเหนือการควบคุมเนาะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้อย่าคิด อย่ามั่นใจอย่าอย่าคิดเข้าข้างตัวเองว่าแบบนี้ไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าแบบนี้ครับมันอยู่ หนึ่ง แต่ไม่ต้องตกใจนะครับไม่อยู่ถึงหนึ่งเดือนนะวันที่ยี่สิบกรกฎาคมหกสี่จะย้ายราศีออกไปนะครับก็ถือว่าอยู่ ประมาณยี่สิบวันนะครับประมาณนี้เนาะก็จะรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับในสิ่งเปราะบางเนาะก็ระวังประมาณหนึ่งจนถึงสิบเก้ากรกฎาคมหกสี่แล้วกันนะครับทีนี้ เมื่อตนุสาชะเนี่ยก็จะได้รับผลดีแต่วิธีการที่จะแก้ง่ายที่สุดก็คือการปฏิสัมพันธ์ทางสื่อสารออนไลน์ก็คือการโทรศัพท์เอ่ยการติดต่อทางเฟซทาง ไลน์ทาง โซเชียลมีเดียต่างๆถือว่าเป็นตัวแก้ที่ดีมากนะครับก็คือเราไม่ได้หมายถึงการตัดขาดการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลใน บุคคลรอบข้างหรือบุคคลที่เราต้องต้องทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยครับแต่ก็ต้องใช้ในลักษณะของสื่อออนไลน์เนี่ยเป็นการที่เจอกันแบบไม่เห็นหน้าไม่เออขอโทษนะครับเห็นหน้าแต่ไม่เห็นตัวอะไรแบบเนี้ยไม่ไม่ไม่ต้องมาปะกัน แบบตัวเป็นๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัวแก้ที่ดีถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือไม่ได้แล้วเนาะก็ถือว่า ปัญหาใหญ่พอสมควรเลยแต่เดี๋ยวนี้มันแก้ได้ง่ายมากขึ้นหมายถึงว่า มันเกิดในยุคโลกาภิวัตน์เอ่อขอโทษนะครับโลกาภิวัตน์พอดีเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันไม่เลวร้ายซะจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ ถือว่ามากพอสมควรเหมือนกันเพราะโรคระบาดเป็นอะไรที่เรามองไม่เห็นเนาะอะไรแบบนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะทีนี้เรามาเริ่มต้นเรื่องของการงานนะครับของคน ลัคนาพฤษภในเดือนนี้ การงานของคุณคือดาวราหูกุมตัวเนาะก็อย่างที่บอกไปว่า กัมมะตนุนะครับก็หมายความว่างานเนี่ยมาอยู่ที่ตัวเราแปลว่าตัวเราเราจะทุ่มเทเรื่องของการงานเอาจริงเอาจังเรื่องของการงานเพราะดาวราหูคือดาวแห่งการจมปลัก ดาวแห่งการมุ่งมั่นคือข้อดีคือการมุ่งมั่นการ เอาจริงเอาจังนะครับแต่ข้อเสียหมายถึงการลุ่มหลงมากจนเกินไปแปลว่าทำงานซับจนหามรุ่งหามค่ำกลายไปว่าเสียสุขภาพป่วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ การที่ทำงาน มากจนเกินไปบางทีเข้าสังคมอย่างที่บอกไปในช่วงนี้เนาะอันนี้คือประชากรเฉพาะช่วงนี้นะกลับเป็นว่าตัวเราเนี่ยก็อาจจะติดเชื้อได้ง่ายติดโรคได้ง่ายนะครับด้วยโรคระบาดนะไม่ใช่เชื้ออย่างอื่นนะครับต้องระวังตรงจุดนี้นั่นเองและข้อสามหมายความว่าถ้าเราทุ่มเทกับงานมากเกินไปข้อเสียของมันคือ การปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัว การปฏิสัมพันธ์กับ คู่รักหรือเขาเรียกว่า ตัวแฟนเราเองเนี่ยจะมีลักษณะการห่างเหินอะไรแบบเนี้ยถ้าแฟนไม่เข้าใจก็จะ เออเกิดเรื่องวุ่นวายกระทบกับความสัมพันธ์ได้อะไรแบบเนี้ยเนาะแต่ถ้าเผื่อเรา แฟนเข้าใจตัวเราเอง แบ่งเวลาได้ถูก balance ได้ถูกอย่างเงี้ยก็โอเค ถือว่ามันก็ไม่ได้มีผลเสีย กลายเป็นว่ายิ่งดีด้วยนะ เพราะการที่ทุ่มเทกับเรื่องของการงานแปลว่าการ make money การทำอะไรให้เราก้าวหน้าพัฒนา การให้เรานั้นมีศักยภาพเรื่องของการงานที่ดี แล้วก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ แล้วก็เงินทองก็จะตามมาเป็นเขาเรียกว่าเป็น step อะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าโอเค อยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยแบ่งเวลา ได้ดีไหม เราทุ่มเทกับการงานแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทางสายกลางดีที่สุดเนาะ มัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยที่พระพุทธองค์ได้ ตรัสไว้นะครับ หรือได้สั่งสอน ชาวพุทธเราไว้นะครับ ก็คือเดินทางสายกลางดีที่สุด แปลว่า ลุ่มหลงได้นะ แต่พอเวลามันคือควรจัดสรรเวลาเนาะ เป็นทางแก้ที่ดีที่สุดเนาะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อยากสอนอยากพูดอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าแค่บางทีอะ เราทำตามไปสัญชาตญาณตามดวงดาวบอก เราก็กลายเป็นว่าเราจะเผลอเลอ คือทุก คือคนภายนอกมองมันก็เข้าใจอะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่า อ๋อ มันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ เราก็เก็ต เราก็เข้าใจนะ ไม่ต้องบอก ไม่ต้องสอนหรอก แต่ว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆอะ มันคิดไม่ได้ เพราะมนุษย์เราเนี่ยเป็นคนที่เวลามองอะไรมองไปข้างหน้า ไม่มีกระจกมาสะท้อนให้กับตัวเอง แปลว่า เนี่ยยิ่งดาวราหูกุมลักษณ์เนี่ย คุณจะไม่รู้ตัวหรอกว่าคุณทำอะไร ถูกไหมครับ คือลุ่มหลงไปสิ่งสิ่งนั้น พอคนอื่นพูดคนอื่นขัด ก็ไม่ฟังหรอก อืม เพราะว่าเป็นราศีวัว ราศีดื้อรั้นที่สุดใน สิบสอง ราศี มันแปลว่าการยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ดังนั้นเนี่ย เมื่อการกระทำมันอยู่ตัวเองเนี่ย รับรองว่าคุณต้องไม่เชื่อใคร อาจจะไม่เชื่อผมด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ย แล้วแต่นะ มันไม่ใช่ทุกคน แต่ว่าถ้าใครที่ตรองด้วยสติด้วยปัญญาเนี่ย จะเข้าใจเลยว่า โอเค เราควรจะฟังหูไว้หู อ่า มัชฌิมาเนี่ยนะครับ หรือทางสายกลางเนี่ยดีที่สุดเนาะ พยายามเอาไปกลั่นกรอง ตริตรองให้รอบคอบแล้วคุณจะเข้าใจในเหตุผลที่ผมพูดเนาะ เป็นลักษณะนี้ ทีนี้เรื่องของการเงินบ้างนะครับ การเงินของคุณเนี่ยคือดาวพุธ ดาวพุธยินดีด้วยนะ ดาวพุธจะย้ายราศีในวันที่สองกรกฎาคมหกสี่ เข้าสู่ราศีเมถุนได้ตำแหน่งเกษตร หมายความว่าเงินเป็นปึกแผ่น เงินมีความมั่นคงนะครับ เออ เงินตัวนี้จะ เหมือนกับไหลเวียนดี ไหลมาเทมาอย่างเงี้ยครับ และมั่นคงหมายความว่าคุณจะได้เงินก้อน แต่คุณต้องมีการวางแผนด้วยนะครับ หรือการที่มีการวางแผนไว้รองรับเนี่ยจะดีที่สุด หมาย หมายความว่าคุณได้ตามเป้าหมาย ถ้าคุณมีแผนตั้งแต่แรก คือต้องแยกก่อนว่า คนที่ชอบวางแผนเรื่องของการเงิน อันเนี้ยจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ไม่ได้วางแผนเรื่องการเงินเนี่ย อันเนี้ยได้บ้าง หรืออาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ครับ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วแต่ อืม แต่รับรองว่าไม่เต็มร้อย เพราะคุณไม่ได้วางแผนไว้ก่อน เพราะดาวพุธเป็นเกษตรมันหมายความว่าต้องมีสติและก็วางแผนวงเล็บล่วงหน้าครับ เออ มันไม่ได้แปลว่า คือถ้าใครที่วางแผนในการกระทำตามสเต็ปอันเนี้ยยังโอเคนะ แต่มันก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ถ้าคุณไม่ได้วางแผนล่วงหน้า เพราะการวางแผนล่วงหน้าคือการที่ เขาเรียกว่าอะไรวัวคือไม่ใช่วัวหายแล้วล้อมคอกอะไรประมาณนี้คือป้องกันไว้แต่ต้นอะไรแบบนี้เนาะเพราะไม่งั้นเนี่ย ผลลัพธ์ เกิดขึ้นและปัญหาตามมาแก้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เรียนรู้ก่อนเราไม่ได้วางแผนก่อนมันต้องใช้เวลาในการแก้นะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะกับปัญหากว่าจะแก้ได้มันก็เสียเวลาหรืออาจจะหมดเวลาด้วยนะครับอันนี้ต้องเข้าใจตรงรูปแบบในเรื่องของการ ใช้ชีวิตก่อนนะครับถ้าคุณมีเบสมีพื้นฐานผมจะพูดเสมอถ้าใครฟังคือเขาเรียกว่าเป็น แฟนคลับเนาะเออพูดง่ายๆใครเป็นแฟนคลับหรือเป็น แฟน channel เนี่ยจะรู้เลยว่าผมเนี่ยพูดเสมอในลักษณะนี้แล้วใครเอาคือใครจำได้อะคุณก็จะเข้าใจในลักษณะนี้แล้วก็จะดียาวเลยนะครับลักษณะนี้เนาะพอจะเข้าใจนะครับต่อไปในลักษณะของความรักบ้างนะครับของคนลัคนาพฤษภความรักของคุณคือดาวอังคารดาวอังคารเนี่ย แบ่งเป็นสองช่วงเช่นเดียวกันนะครับช่วงแรกหนึ่งจนถึงสิบเก้ากรกฎาคมหกสี่ เข้าสู่ราศี กรกรกฎนะครับก็นิดแปลว่าอ่อนกำลังในรอบสิบสองราศีเหมือนกันนะครับก็กลายเป็นว่าความรักของคุณเนี่ย มันเล็งกับเสาร์ด้วยนะร้ายกาจพอสมควรเลยแต่ไม่ต้องตกใจอยู่ไม่ถึงเดือนครับ สิบเก้าวันในในเดือนนี้นะก็แปลว่าดาวอังคารเล็งกับเสาร์เนี่ยเป็นคู่เครียดคู่กดดันและคู่แตกหักด้วยดังนั้นจึงพึงระมัดระวังให้ดีเลยนะครับเพราะดาวอังคารเป็นดาวแห่งการอารมณ์ครับพอเวลามันอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยมันแปลว่าการปั่นป่วนในจิตใจ เหมือนกับ คือเซนซิทีฟง่ายพูดอะไรมานิดนึงคือน้ำตาจะตก พูดมานิดนึงเฟลเลยอย่างเงี้ยครับเป็นลักษณะนี้เลยมันมันมีอะไรที่กระเทือนใจได้ง่ายคืออย่าบอกว่าไม่เป็นนะเพราะว่า มันมาอยู่ในราศีนี้มันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นอยู่ในราศีอื่นมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งในช่วงเข้าสู่ราศีสิงห์เนาะอันนี้หมายความว่าการกระทบกระเทือนทางด้านของจิตใจและดาวเสาร์แข็งดาวอังคารอ่อนก็กลายเป็นว่าคู่คุณเนี่ยจะต้องเจอปัญหาครับเจออุปสรรคหมายถึงว่าไอ้สะท้อนถึงคู่ได้ด้วยนะครับว่าถ้าคนที่คบอยู่ในปัจจุบันใครโสดแล้วไปใครที่คบกันอยู่เนี่ยหรือมีสามีภรรยาเนี่ย ต้องระวังเพราะว่าคู่ของคุณจะเจอปัญหาใหญ่เพราะดาวอังคารหมายถึงการกระทำเล็งกับดาวเสาร์ที่แปลว่าความเครียดความกดดันความแบกภาระดังนั้นเนี่ยแฟนคุณหรือคู่ครองของคุณจะต้องมีการรับภาระอะไรบางอย่างและต้องกระทำในสิ่งบางอย่างที่ ขัดแย้งกับจิตใจเฟลเนี่ยครับเออพยายามให้กำลังใจครับแล้วทุกสิ่งจะดีบางทีมันจะผ่านมาถึงเราด้วยนะเออเป็นลักษณะนี้แต่หลังยี่สิบกรกฎาคมหกสี่รอดครับแต่มันอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีธาตุไฟเสถียรแปลว่า เราเองเนี่ยหรือคู่ของคุณเนี่ยจะอารมณ์ปี๊ดง่าย คืออารมณ์เนี่ยหมายถึงว่าทำอะไรมักจะรุนแรง มันจะมีความว่าร้อนแรงเร็ว คือหมายความว่านอกจากแล้วอ่าขอโทษนะครับ ร้อนแรงเร็วแล้วยังหมายถึงความก้าวร้าวดุดันด้วย พระดาวอังคารหมายถึงขุนพลนักรบหรือสงคราม มันแปลว่าการกระทำที่หักหาญ การกระทำที่ใส่อารมณ์ การกระทำที่รุนแรง มันมีคำนี้ด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการ ปฏิสัมพันธ์นั่นเองนะครับ กับคู่ครองในเดือนนี้ค่อนข้างเสียครับสำหรับคู่ครองของคนพฤษภเนาะ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ทุกอย่างแก้ได้ด้วยสติ ทุกอย่างแก้ได้ด้วยการวางแผน แก้ได้ทุกอย่างด้วยการ รอบคอบนั่นเองนะครับ ก็อดทนเอา มันเป็นดาวรายเดือนนะครับ แค่ประมาณเดือนกว่าก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ